เช้านี้นะครับไม่เช้าสิ น่าจะสายแล้วนะฮะ 9:21 แล้ว นะครับ วันนี้ก็ มาเจอน้าต้อม หนึ่งหัวนะครับเครื่องเดิม ทำรถโดยสารท้องถิ่นที่ 447 สุราษฎร์ธานี-สุไหงโกลกนะครับ ยาว6คันนะฮะ โอ้โหน้าต้อม 4218 นะฮะโอ้โหเลขดีมีตำนาน ยาว6คันกับชุด รถสัมภาระบพห.หมายเลข70นะครับ โอ้โหอัตราเร่งสุดยอดมากครับ เร่งผ่านโค้งด้านใต้ มุ่งหน้าไปทางสายใหญ่ด้วยความไว โอ้โหได้ยินเสียงเครื่องฮะ ดังสุดยอดได้ใจ